สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ความน่ารักของสัตว์ชนิดหนึ่ง ใครจะว่าผมบ้าก็ไม่เป็นไรครับผม ผมเห็นว่า ดูแล้วน่ารักดี ผมก็เลยทำวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้ดูครับผม ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน
บ้าเปล่าเนี่ย
นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ตรงนู้นนะครับ โอ้โห
เล็กตัวนี้ อยู่ในท่อน้ำ
สองตัวนี่
แล้วเปิดน้ำออก พุ่งเลย
น้องกินท้องเป่งเลยครับผม นี่
นะ
เล็กเอ้ยอึ่งกูก็ไม่ละเว้ย
อืม ที่บอกแล้วไง
โอ้โห
อึ่งกูก็ไม่ละ
<laughs> โอ้โห
ชีวิตอึ่งกูนี่น่าเศร้า
ไม่ต้องหนีไปไหนเลยเนี่ย อาหารมาถึงปากเลยครับผมเนี่ย โอ้โห
อันนั้นของกูใช่ไหม
ของมึง
โอเค อันนี้ของกู
ไปเลยนะ
เนี่ยเปิดไฟก็จะไหม้บ้านกูเลย
ไม่ต้อง
กูไม่ต้องการความรุนแรง
ไม่ต้องออกหากินไกลครับผม มีอาหารมาส่งถึงปากเลย
นี่เป็นแมงเม่า
เออ นะกูจะเอาอันเสียงวะ
อร่อยละ แมงเม่าเป็นเม่าบินมาสบายสบายเลย
น่าสงสารชีวิตของกูออกโทรทัศน์อีกแล้วเอ้ยออกติ๊กต็อกอีกแล้ว
อืมแล้วนะ
โอ้ยออกไปทั่วโลกเลยครับ
ไปล้างกระทะให้หน่อยดิเต๋อเอ้ย ล้างผักให้หน่อย
ออกไปทั่วโลกเลยครับวันนี้ สบายน้องครับผม
ไม่เพื่อน
ไม่ต้อง
น้องอิ่มแต่กูลำบาก
ออก ไม่ต้องออกหากินไกลครับผม
ไม่ต้องหากินไกลครับผม
เชียเลยน้องอิ่มแต่กูลำบาก
ได้หมดเลย
ไอ้เล็กข้าวอร่อยไหม
ยังไม่กิน คืนนี้แหละกู
ไอ้นี่แหละยังเหลืออยู่ไหมส่ง
เต็มเต็ม ไม่ต้องออกหากินไกล
ได้แต่หมูกระทะ
สักพักนึงใหญ่ๆอ่ะเนี่ยเดี๋ยวมันเริ่มหมด เย็นๆกับมันหน่อย มันมาแค่ตอนหัวค่ำแหละไอ้แมลงพวกเนี้ย แม้แต่เป็นตัวใหญ่นะกูจะเอากระมังรองน้ำทอดให้กินหมด กูทอดแมงเม่าเป็นนะ
กูไม่กินหรอก
ของมันอร่อยดิเจ๊ โอ้โหมันใจ
เออหลวงพ่อกับลูกมึงอ่ะสองคนแม่ลูกมึงอ่ะ
หลวงพ่อเคยทอดให้กูกิน
ไม่ตัวใหญ่อะ
เดี๋ยวหลวงพ่อเคยทอดให้กูกิน
ตัวใหญ่กินได้
อร่อยนะ
อร่อยดิ พ่อไม่ใช่หลวงพ่อปิดปาก ตอนนั้นเขาบวชไง
ถ้าตัวใหญ่อะมัน
มึงพริก
แมงมันเข้าข้างในหนูเนี่ย เข้าตรงไหนเดี๋ยวกูแงะให้
มาจ้ะ
หมาแรงเยอะ
ไม่มีเก็บตัวแต่งลูกแล้ว
ใช่ไหม
เสียงรถตาจ๋าด้วยนี่
กูออกหากินงานวัด
แต่ไม่รู้ไปทั่วเลยไม่แวะเลย
แต่กินเราคงไม่เข้าบ้านนะ
ถูกแล้วเอาช่วยแบ่งให้น้องกินข้าว
เหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟ เราไม่ได้ทำไมค่ะไม่ต้องมาหากู
เดี๋ยวนะขอคิดก่อน
จูนเอาแต่ต้องจูนแบบใจเย็นๆนะ
อืม
จะเอาอะไรมาตักให้ไงวะเนี่ย
แล้วอย่างเจ๊เนี่ย นี่กำลังนั่นเลย
เอากรอบนะเอาไม่ไหม้ คำเนี้ยฟังยากนะ
รู้อย่างนี้
เอาไม่ไหม้
พูดกับตัวเมียจบ
กินแก้ว มันกินแก้ว เดี๋ยวก็โดนด่าอีก เรื่องอยู่ดีไม่ว่าดี
อิ่มแล้วครับ